ไม่ไปเลยอีดอกชีวิตนี้อันนี้ดอกมันได้อะไรวะ อะไรนั่น สวัสดี นี่คือภาพจริงนะครับผม อีนั่นยังไม่ตายเลยอีดอก งงมาก อ๋อเหรอกูปรับเป็นเสียง AI เหรอแป๊บนึง เนื้อแค่มันนั่งเอื้อ เกือบตายอีสัตว์ เศร้าลก ตายใจเอื้อกูด้วย หักได้แล้ววะ หักได้แล้ววะ สัตว์เยอะเหี้ยเลยอี ดอกมันรู้มาก กูยอม เยอะเหมือนกันเนี่ย ทีเดียวตายนะ กูรอมันชุบไปก่อน จงเยอะนะจงเยอะนะเสียงเยอะอยู่นะ มีวิปเปอร์อยู่ข้างบน ไปได้เหี้ยมาของแท้ ไม่ได้ไม่ได้ คำตัวตึงมาตัวตึงมา ไม่มีใครตายได้ไงอีดอกมึงรู้ได้ไงอีดอกกูระเบิดไปแล้วอีดอกทองเนี่ยอีดอกเหลือไม่น่าซ่ากับอีเหี้ยไม่ตัวเดียวไม่ตายหรอกก็ระเบิดไปแล้วอีสัตว์ นอนแตก แล้วนี่อ้วน แล้วพูดแล้วเหมือนเขาตัวเองอีสัตว์อีอ้วนเดี๋ยวมา เดี๋ยวกูจะตายอีกหนึ่งอีดอกนะแล้วบอกเยอะ ไม่เห็นเยอะเลยอีดอก แล้วหักได้แต่ตัวกระกาไปนะเนี่ย อีดอก เหี้ย หนึ่ง นี่ข้างข้าวอีดอกกูจะตายกับข้างข้าวอีสัตว์เนี่ยการทำเหี้ยเนี่ยมันยากจังเลยแป๊บนึงสิวะ ไปอีดอกไปคุยกับยมทูต อีนี่ตาย มีงานที่ทำไหมโอเค มา Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะฮะ มาดู มาดู